เออ ก็จักซี่นี่แหม เขาจังว่าหนูอันนี้ <laughs> นี่ นี่พี่น้อง เดี๋ยว ทำไมเอามา เออ โอ้ย เขาบอกปาน อู้ มันเป็นหนทางนี่นี่พี่น้อง ทางคนย่าง กี้น้ำมันแห้ง พอฝนตกเมื่อกี้น้ำมันขึ้น คนตัดมาบ่ได้ครับ มันสร้างหน่อยสิดัก พี่น้อง ดักนำทางเลยครับ ทางคนย่าง มันหก ย่านอย่างเดียว ย่านเจ้าถิ่นนี่เลยนี่ ไม่ยองเลยเลย เดี๋ยววางกันข้างๆ พี่น้อง เอา ซัดกัน ทางคนย่างนี่แหละ ทางคนย่างกับหนูเที่ยว ลองเบิ่งพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เฮาลัด เฮาวางลงข้างทางนะครับ เบี่ยงออกข้างทาง นี่ทางมันขึ้นไปนี่ ทางคนย่างไปนี่ เฮาก็เบี่ยงไว้ข้างๆ ครับ ถามันอยู่ข้างๆ พี่น้อง เดี๋ยวมันแล่นมาแต่นี่ หรือว่าแล่นออกมาแต่ทางพี้ เห็นมันก็แวะของมันเอง นะ พี่น้อง จัดไปครับ วางสุกวางศอกไว้นั่นมันสิล่ะพี่น้อง อุ่นครับ <laughs> เอ้ย มันหาทางมันบ่มีดอกครับ จักอยู่ไสดอก <laughs> มันฝนตกครับ มันหายาก สิให้ไปหา ยากอยู่ <laughs> แถวสร้างน้อยนะ หม่องอื่นสร้างน้อยก็บ่รู้คือกัน เป็นไม้เก่าเจ้าของแหละครับ เคยมาดักตะกี้แล้วครับ <laughs> แต่อันนี้บ่ได้ตั้งใจมาเอาปานใดครับ <laughs> พี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะครับ <laughs> คือเอาพี่น้องมื้อนี้ <laughs> แดด โอ้ย ฮ้อนจังเลย ขับรถออกมาจากปทุมพี่น้องเอ้ย ฝนตกไล่ตูดมา ตกบักใหญ่เลยเด้พี่น้องปทุม พอมาฮอดเขตพระนครศรี ออกมาจากแถวพระอินทร์น่ะ โอ้ย จังไหนแต่ว่าละมิดอิ่มทิ่มอยู่ว่าซั่น <laughs> ฮ้อนอิ่มติ่มทั้งนี้บาดที่นี่ เอ้ย พี่น้องเอ้ย อ่ะ อันนี้บ่ได้ตั้งใจมาดักหนูพี่น้อง <laughs> ก็คือสิมาลงเบ็ดครับ เฮ็ดเบ็ดถิ่มไว้ก็ว่าสิมาลงเบ็ดอยู่คลอง แต่สั่งหน่อยเข้าไปพู้นนะครับ เดี๋ยวดักหนูแล้วกัน อันนี้ หากับแกล้ม หากับแกล้มพี่น้อง โอ้ บ่แม่น บ่แม่นพี่น้อง กับข้าว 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 <laughs> หากับข้าวแลง ดักไว้ สมมุติสิรอเบ็ดดึกๆ ได้หากับข้าวพอได้ย่างแอมหน่อยทิ้งจักบาทนะพี่น้อง <laughs> ก็บ่ได้ว่าตั้งใจมาเอามาดอกครับ แค่สิมาดัก พอดีเอาติดรถมานำซื่อๆ ครับ ไปพี่น้อง อีกจักหลังสองหลังก็พอแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลงเบ็ดกันครับ อันนี้ก็เป็นเหยื่อนะพี่น้อง หมูหมักไข่ครับหมักทิ่มไว้ตั้งแต่บ่ายนู่นแหละครับพี่น้อง <laughs> มาเสียบเหยื่อกันครับ ครับผม ก็สับเป็นชิ้นๆนะครับ นิดหน่อยแล้วพอคำโอ้คำใหญ่แถวนี้ <laughs> ถ้าจะกินโปมหมดเลย อ่ะเสร็จแล้วพี่น้องเห็นปลายเบ็ดโผล่หน่อยนึงครับ ลองเบิ่ง ทิ่มลงไปพี่น้อง อ่ะปล่อยเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจมันปล่อยมันลอยไว้นี่แหละ ใหญ่มาตั้งต้นนู่นเลยพี่น้อง <laughs> ยางล้อมาเรื่อยๆครับ โอ้ เนี่ยลายหลังเติบอยู่ได้พี่น้อง ครับเดี๋ยวไปทะลุคลองนี่เราไปคลองนุ่นต่อครับนู่น ไปคลองนู่นครับตรงรถสีมอไซค์สีแดงๆครับเขาจะมาตกเบ็ดครับนะเดี๋ยวออกไปโซนนู่นครับแล้วก็ออกไปหารถเลยครับรถจอดอยู่พูดอยู่เถียงน่านครับ อ้าว มาแล้วพี่น้องอัพแอม โอ้ยตัวหนู ได้แล้วได้แล้วพี่น้องกับเขา เฮ้ยหลังที่สอง โอ้ ลันเฝ้าเสือว่ะพี่น้องหลังนี่ โอ้ยหลังอยู่กลางถนนผม <laughs> ต้องใส่ซีเมนต์หมาครับโอ้ยห้องแตกเซลๆอยู่พุ่น มันนี่ เฮ้ย ว่านี่แหละจะมาอยากใส่น้ำหนทางหมาหลายครับอยู่นี่ อุ้ยเอาหุ่นพี่น้อง มันก็พอรุ่นอยู่นู่นเห็นอยู่เห็นอยู่ เดี๋ยวไป เอา <laughs> อีกเตรียมแล้วพี่น้องเอ้ยพอแล้วพอแล้วสร้างหน่อย <laughs> ได้สองตัวไปย่างแล้วครับ เฮ้ยแก้วแก้ว <laughs> เหลือกลับเหลืออีกสองสามหลังครับ เฮ้ยพี่น้อง นี่มีเสียวมีเสียวหลังนี่กับหายครับ นี่สมัยว่างไว้นี่นะ แต่ว่าเห็นเสือกอยู่ เสือกอยู่ ขอดึงนะ ขอดึงบ่มาวะ โอ้โหพี่น้องเห็นแล้ว โอ้ โอ้ นี่ เป็นหยังเพิ่นยังบ่มา แม่นเพิ่นนี่ โอ้ ได้ย่างแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ย มีโตกัดอีกครับนี่ แสดงว่ามีโตนี่มีโตอีกนี่ เฮ้ยแก้วแก้วสันนี่หลังสุดท้ายพี่น้อง เอ้ยสามตัวนี่ก็พอแล้วครับ เอาเสยพี่น้อง นี่แหละที่ก็สร้างหน่อยบ่อยากใส่หลายพี่น้องเอ้ยเป็นจังซี่แหละครับนี่หนูตัวน้อยอยู่ เนี่ย เอ้ย เนี่ย อุตส่าห์หนีออกมาใส่นอกๆ เลยนี่พี่น้อง แค่ 10 หลัง ว่าเด็กพ่อแค่ว่าย่างคืนนี่ก็พอว่าซั่น เพราะว่าช่างน้อยขี้คร้านเลาะเบ็ด <laughs> พอตั้งใจจริงมาหาดักปลาไหลครับ แต่นี่สิไปย่างนี่ซื่อเด้ กินกับตำบักหุ่งซะเด้ ไปพี่น้อง สี่ตัวครับมื้อนี้ อ่ะพี่น้อง เอ้ย สี่แต้มครับ พอแล้ว <laughs> ปกติเนี่ยแค่สองตัวนี่ก็พอเด้นี่ <laughs> อ่ะ พอได้กินแอมกับตำบักหุ่งพี่น้อง แอมกับน้อยทิ้ง แอมกับน้อยทิ้ง <laughs> อุ้ย สิเข้ากันครับพี่น้อง อ้าว ขออนุญาตเฮ็ดนะครับ อ่ะ เฮ็ดแล้วเดี๋ยวส่วนกินข้าวนำกันครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้องที่นี่ อันนี้ตำบักม่วงครับ อันนี้ย่างหนูหอมๆ ตับพี่น้องเอ้ย สุดยอด อันนี้ตำบักหุ่งครับ โอ้ เด็ดขนาดจังหน่อย <laughs> สุดยอดพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวก็มี โอ้ <laughs> น้ำปานะ น้ำปานะพี่น้อง <laughs> เอาไว้ลองคอ ลองคอ ลองไปแล้วเมื่อกี้นี่ เบิดไปขวดหนึ่ง ฮะ บ่พอพี่น้อง ต้องไปเติม <laughs> เพราะว่าขวดนี้เหมือนกัน เหลือหน่อยเดียวแล้ว ใกล้สิเบิด เหลือครึ่งขวด สักหน่อยนวลเบิดซะวังเวียนนี่ <laughs> ไม่ต้องไปเอามาใหม่ครับ <laughs> เอามาพี่น้องกินข้าวครับ นี่ เราก็สิได้หลับได้นอนตัวเฮา อิ่มหนำสำราญนะเด้อพี่น้อง บาดที่นี่ ช่างน้อยสิได้ขอตัวก่อนนะครับ <laughs> บ่ไหวแล้ว <laughs> นะ กวาดกวาดแล้วพี่น้อง <coughs> กวาดซะก่อน ของเงียบมันของกองไฟแล้วพี่น้อง <laughs> คนอย่างช่างน้อย คนง่ายๆ ครับ <laughs> บ่ยุ่งยาก <laughs> <laughs> อยู่ไสก็ได้ <laughs> ถ้าสดชื่น <laughs> ฮะครับ ขออนุญาตนอนกันละบาดที่นี่ พุ้นละ มื้อเช้าจั่งว่ากันครับ เดี๋ยวไปเลาะเบ็ดกัน เดี๋ยวสิได้บ่มื้อนี้ เพราะว่าบ่อยากไปกวนมันนะพี่น้อง เพราะว่าเบ็ดปลาไหล ช่างน้อยบ่อยากไปกวนมันปานใด เพราะว่าเหยื่อก็ถือว่าใช้ได้อยู่ มันหอยเชอรี่ มันทนต่อหอยเชอรี่อยู่ ไปพี่น้อง สิได้อำลาพาจากกันแล้วครับคืนนี้ เอ้ย ช่างน้อยบ่ไหวแล้ววะ ไปครับ ไว้ว่ากัน ราตรีสวัสดิ์ครับผม มาแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ย จุดเดิม หลังเดิม <laughs> นี่ แต้มแรกครับ เช้านี้ ตามมาพี่น้อง ตัวที่สอง ติดกันเลย ถัดมาเลยเด้นี่ครับ โอ้โห สองตัวแล้ว เช้านี้สองตัวแล้ว โอ้ย น้องเอ้ย เบื้องหลังที่ช่างน้อยถิ่มไว้กลางทางครับ <laughs> พูด ใส่ไปพูด ตกพี่ โอ้ย เจ้าถิ่นล่ะครับ เมื่อคืนมันมาเป็นขโยงเลยเมื่อคืนนี่ 10 กว่าตัว กัดกันเห่ากันอยู่เบิดคืนเมื่อคืนนี่ โอ้ย เนาะ โอ้ย มิดอิ่มทิมพี่น้องเอ้ย <laughs> คือบ่เนาะ เช้านี้เนาะ สิบ่ได้สองตัวนี่บ่พี่น้อง <laughs> เอ้า พี่น้อง <laughs> พ้อของใหญ่แล้วพี่น้อง พ้อของใหญ่แล้ว เออ ก็จักซี่นี่แหม เขาจังว่าหนูอันนี้ <laughs> นี่พี่น้อง เดี๋ยว ทำไมเอามา เออ โอ้ย ก็บ่ปานใดพี่น้อง แต่ก็ถือว่างามครับ งามงามงามอยู่ เว้ย ก็ได้ส่ำนี้เบิด ก็ว่าแก้วๆ เลยแล้วเนี่ย <laughs> มาอีกหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เบิ่งตัวหนูเนี่ย <laughs> พอ ซ้ำกันแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เมื่อคืนนี่ <laughs> มีไผแพ้ไผแล้ว โอ้ย พุ่น พี่น้อง เบิดแล้วก็ได้ยังแทงแม่งอยู่พุ่น <laughs> โอ้ เอา เก็บแต้ม เก็บแต้มพี่น้องเอ้ย พอแล้วมื้อนี้ เอ้า พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ ปีนท้องแรงแงงอยู่ หลังสุดท้ายก็ได้ <laughs> พอ ส่ำนี้แล้วพี่น้อง <laughs> พอแล้วครับ พอแล้ว เบิดแล้ว ส่ำนี้ละ พี่น้องเอ้ย น้ำลดขนาด <laughs> เมื่อคืนอยู่พี้ ตอนผมมาใส่ <laughs> เหลืออยู่พี้บาดที่นี่ โอ้ย คือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย พุ่น เหยื่อคือเก่าอยู่ เฮ้อ โอ้ย สิ่งเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ติดอย่างน้อพี่น้องเลย เฮ้ย มันคือดึงมือพี่น้อง มันก็ทุกมือผม เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสั่งหน่อยพ่อนี้พอสั่งหน่อยไปเดี๋ยวขาตั้งกล้องมาครับ แป๊บนึงครับ โอ้ชมหนาชัดพี่น้องเลย <coughs> ปลากระสงครับไปจนโอ้ตัวบกไงดิพุ่นน่ะพี่น้องเลย โอ้เต็มไม้เต็มมือขนาดวะ อ๋อโถดำคือลือ <laughs> สุดยอด โอ้ยน้ำลดลงหลายขนาดพี่น้องเลย พุ่นน่ะ กันมัน โอ้ย ที่ได้เด้ โอ้ยไปเลาะสลับเมื่อคืนเนี่ย เอ้ยมีอิ่มทิมพี่น้องเลย เฮ้ยพี่น้องหลังนี่คือดึงอุ้ยดึงไปลงไปลึกเถอะพี่น้อง แม่นอยู่วะ เอ๊ะเดี๋ยวสั่งหน่อยขอตามมึงก่อนนะครับ มาแล้วพี่น้องแต้มแรกของเช้านี่ครับ <laughs> ไอ้ไร สิ่งที่ตามหา พอแล้วพี่น้องโอ้ยมันก็ตัวน้อยเถอะละพี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่น้อยนะครับ ว่า โอ้พอดีกินครับ บ่ถือว่าน้อยนะพี่น้องเอ้ย สวยๆครับ พี่น้อง ยังมีโฟมเฮียครับ เฮียไปได้ยังไง อุ้ย เอ้ยบ่ให้เงึดเถอะเว้ย มันหกอยู่เด้ล่ะพี่น้องมันสิไปทางใด เดี๋ยวจังมานำหามันพี่น้อง เอ้ยเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยโฟมว่างอยู่ทั้งโคกเลย โอ้ โอ้ <laughs> ยังติดอีกต่างหากปลาไหลน้อยโอ้ย ไปซะ <laughs> หาขวยเฮ้ยมาอีกตัวแล้วพี่น้องโอ้ยซ้ำกันเลย หัวหนึ่งวันบ่ได้ฮะมันเห็นดึงเข้าไปพ่อแง่ๆนี่ฮะพี่น้องเอ้ยสวยงามครับ <laughs> ตัวที่สองตัวที่สองสิ่งที่เราตามหา เฮ้ย เฮ้ย น้ำลดขนาดน้ำลดเองใจก็ยังได้อยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยุ่งกันเลย หามันดิ ไปจนหน่อยครับปลากระสงโอ้ยตัวแอดแลดอยู่พี่น้องเอ้ย หลังนี่โฟมเฮียวะพี่น้อง มันก็อยู่นี่เลยล่ะ โอ้ยแต่ว่าเฮียอีกเถอะเว้ย <laughs> ไป หลังก็เฮียแล้ว มันก็บ่น่าสิเอาไปใส่ได้นะ พี่น้องเอ้ย เฮ้ยโฟมบักใหญ่บักใดเฮียเด้งเดี๋ยววะ <laughs> เนี่ย พี่น้องมันเป็นแต่เฮียไปยังไง <laughs> เฮ้ยหมุนอุ้ยปุ้ย มาแต่ก็บ่เห็นครับ โอ้ย อีหยังวะ เฮ้ยสั่งหน่อยละเงิด ติ่มเลยพี่น้องหลังนี่ยกบ่มาบ่ไปเลย เงียดยังลึก โอ้ย เออบ่น้อง น้องเอ้ย พี่ เฮ้ย อยู่เด้อลูกเอ้ย เอา ไปถึงทางตันแล้ว ถึงสุดแล้ว อยู่ทางไหนละบาดนี่ ฮะ เอ้าพวกเหมือแตกแล้ว มิดจีรีพี่น้องเอ้ย เฮ้ย บ่คือแล้วครับสัน เอ้ย เอาได้อยู่พี่น้อง <laughs> นี่เด้ <laughs> โอ้ย ให้น้ำคักเนี่ยซะเนาะ <laughs> โอ้ยตัวบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยโอ้ยมันดึงคักดึงเนี่ย อย่าบอกเด้อพี่น้องเอ้ยว่าหลังนี่ก็เฮียอีกบัดเนี่ย โอ้ย เงึด <laughs> เฮียอีหลีพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ย ซึ่งเป็ดเลย ว่าโอ้พี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่กับตาพี่ อุ้ยอุ้ย โอ้ น้อง เดี๋ยวสั่งหน่อยเอาละ อ๋อดินมันแห้งนะเมื่อกี้นี่เอ้ยมาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โอเคอยู่ครับรุ่นนี้ก็ได้แขน6-7 ขีดเยอะนี่ก็ได้ <laughs> แก้วๆครับโอ้ยยังอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวต้องไปนั่งเบิ้งหาแล้วเบิ้งหลังนั่นกันพี่น้อง <laughs> ยังสงวนอยู่หลังนั่นเอ้ยมาอีกตัวแล้วพี่น้องเอ้ยช่อนปอก โอ้ยสิใหญ่กว่านี้จังหน่อยนี่ก็บ่นะ <laughs> เอาเก็บเล็กผสมหน่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> หายากขนาด ครับผมพี่น้องแล้วล่ะครับ เอ้ยหาบ่พออีหลีพี่น้องสองหลังนั่น สร้างหน่อยถอดสุดลงน้ำเลยบ่พอครับบ่รู้ว่าอีหยังเอาไปคือกันมันหกขนาดนั้นอีหยังสิเอาไปได้พี่น้องสร้างหน่อยก็เบิดสิเงิน <laughs> สร้างมันครับ อ่ะพี่น้องโอ้ โอ้ตัวใหญ่เด้พี่น้องได้อุดหลูได้นี่อันนี้ก็สงนี่ก็ใหญ่บ่แพ้กันนี่ครับนี่ก็สงก็ได้ ปาดทั่วๆกันเลยเด้เนี่ยเปียเลยเนี่ยเพิ่กระสงใหญ่กว่าอีกต่างหากครับ ได้ก็ได้ปลาไหลมา 2-3 ตัวครับปลาไหล3 ตัว อันตัวหน่อยนะซึ่งก็บ่น้อยนะครับแต่ถามเฮาก็พอกินนะพี่น้องนะครับ ปลาไหล3 ตัว ก็พอกินอยู่ครับแต่โตพอดีแกงเลยมื้อนั้นสร้างหน่อยมาเอาได้5 ตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเบ็ด16หลัง <laughs> ปลาไหล5 ตัว เอ้ยปลาคอตัว9ขีดตัวหนึงตัวซ้ำแขนอีกตัวหนึง แล้วก็ปลาเคปลาขาอีกได้ปลา13 ตัวมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเบ็ด16 17หลัง <laughs> มื้อนี้โอ้พูด พี่น้องเอ้ย30หลัง เฮ้ยบ่อยากสิเว้าสิว่าพี่น้องเอ้ย น้ำมันลดครับ ก็ต้องยอมรับ โอ้ มันลดลงแบบน่าใจหายมากเลย ก็บ่คิดว่ามันสิลดคือกัน ส่วนหนูนี่ <coughs> ดักแต่ว่าสิพอย่างกินซื่อๆเนาะพี่น้อง <laughs> หากับข้าวว่าซั่น <laughs> เอ้า ก็ได้พอติดไม้ติดมือกลับไปกินบ้านแล้วครับ บ่ได้ตั้งใจสิมาดักปานใด เพราะว่าช่างน้อยก็ดักเฉพาะรอบนอก คันอยากได้จริงๆต้องเข้าไปดักในรอบในมันครับ แต่หนูมันตัวน้อยอยู่ ช่างน้อยเลยบ่อยากเข้าไปดักครับ ก็บ่คิดว่ามันสิติดหามันขนาดนี้ <laughs> อ่ะ มื้อหน้าครับพี่น้อง พาไปทางใดก็ได้ โอ้ มื้อนี้ช่างน้อยขออนุญาตกลับบ้านกันแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เมื่อยแล้วเมื่อคืน เอแหลเลยเมื่อคืนนี่ <laughs> อ่ะ ครับผม สิได้ลากลับบ้านกลับช่องแล้วพี่น้องครับ อ่ะ ครับผมพี่น้อง ก็สิได้กลับบ้านกลับช่องแล้วครับ มื้อนี้ครับ บ่ปานใดพี่น้อง ก็แต่แค่ได้พออยู่พอกินครับ ก็ยังโอเคอยู่ ก็บ่ปานใด น้ำมันลดพี่น้องเอ้ย เสียเลย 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 น้ำมันลดสิไคอยู่ เขาเปิดท่อระบายน้ำมันลด โอ้ย น้ำลดลงบักคักเลย <laughs> โฟมว่างก็รอขี้เหร่เด้อโคกเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย ไปครับ กลับบ้านกลับช่องแล้วทีนี้ ไป มื้อหน้าว่ากันใหม่พี่น้อง ไปทางใดก็ได้ เดี๋ยวช่างน้อยเอาไป ว่าหนูช่วงนี้ ลองหาหมายที่เป็นหนูใหญ่ก่อนนะพี่น้อง เพราะว่าหมายนั้นมันหลายก็จริง แต่ว่ามันตัวน้อยครับ คือเห็นเนี่ย ผมบ่จักสิว่าจั่งใดดีเนี่ย ผมก็เลยบ่อยากดักครับช่วงนี้ ก็เลยออกมาว่าหามา หากินทางน้ำเบิ่งครับพี่น้องครับ <laughs> รอให้หนูมันใหญ่จักหน่อยก่อนครับ คันมันไปดักก็สิได้หาหมายดีๆแหละครับ ตัวใหญ่ๆ ชัวร์ๆชัดๆครับ อ่ะ โอเคครับพี่น้อง อ่ะ ลาพาจากกันมื้อนี้ครับผม สวัสดีครับ